ร้อนนะ
แค่นี้ก็ไม่ไหวจะกินแล้ว อร่อยไหม
อร่อย
ดูชิ้นหมูซะก่อน
Very good.
ดูชิ้นหมูซะก่อนทุกคน หน้าตาแครอท สักถ้วยไหมทุกคน สักถ้วยไหม อ้าว กระดิกกราบ เส้นกิโลครึ่งทุกคน ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเวลาจะผัดต้องใช้หม้อนะคะ ใช้อันนี้ไม่ได้ เวลาทำน้ำราดหน้า มันกระทะเล็กเกิน เต้าเจี้ยว อันนี้ภูเขาทองนะคะ ใส่ไปเลย
กลิ่นเหมือนผัดผักบุ้งเลย
มีผงชูรสนะคะ วันนี้ทำเยอะทุกคน ทำเยอะสักหน่อยนึง นี่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหม้อนะทุกคนแค่ผัดเครื่องแค่นั้น เพราะว่า เครื่องเยอะ เกลือป่นนะคะ อันนี้ หมูที่หมักไข่ไว้นะทุกคน แค่หมูก็เต็มกระทะแล้ว ยังไม่ได้น้ำยังไม่ได้ผักเลยค่ะ รสชาติย่าปรุงแล้วเรียบร้อยนะทุกคน อันนี้เป็นแครอทใส่ไปเลยนะคะ เรียบร้อย หน้าตาราดหน้าของย่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสียฟอร์มไปนิดนึงทุกคน ย่าลวก ลวกอะไรอ่ะ ถั่วพูแล้วมัน น้ำมันไม่เดือดจัด มันก็เลยดำ ก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวต้มใหม่ เดี๋ยวลวก เดี๋ยวใส่ไปเลยสดเลย อันนี้ใส่แป้งนะคะ ก็จะเสร็จเลยนะคะทุกคน ว้ายแม่กู โอ้ย เตา เตามันไม่มีไอ้นี่ เอียงเลย ได้ไหม ได้ไหม ต้องเหนียวกว่านี้ทุกคน ต้องเหนียวกว่านี้ นี่ ได้ไหม ได้ไหม ทุกคน เรียบร้อยทุกคน เสร็จแล้ว เรียบร้อยเลย ทีนี้ก็ใส่ อันนี้ไปนะคะ ถั่วพูนะคะ ลองทำดูนะทุกคน รับประกันว่าอร่อยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะทุกคน แต่อันเนี้ยดูเนี่ย ย่าลวกไว้ มัน เสียฟอร์มไปนิดนึงค่ะ เลยมันก็ไม่เขียวอย่างนี้ เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สักไลค์สัก love คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย